สวัสดีครับน้าช้างหัวโปกครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีฟ้าแจ่มใสนะครับผมน้าช้างหัวโปก ได้มาสวนแม่นางฟ้าอีก ครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าจะมาบ่อยเหลือเกินเนาะภาคนี้เนาะ กรุงเทพ จันทบุรีนี่มันเหมือนทางไปนาหรือยังอวด ฮะ200 กว่าโลนี่มันมาบ่อยเหลือเกิน อ่ะวันนี้น้าช้างมีภารกิจครับพี่น้อง นี่น้าช้างมีไม้เงี้ยนะครับ เป็นเหล็ก นี่ เหล็กงอๆแล้วต่อด้วยไม้ไผ่นะครับ แล้วก็มีมีดขอเหมือนเดิม ครับ มีดขออย่างเงี้ยเอาไว้ ทำอะไรมีประโยชน์นะพี่น้อง แล้วก็เชือก ครับ นี่เชือกสีแดงเลย วันนี้เราจะมาโยงทุเรียน อ้าวทำไมถึงโยงทุเรียน ทำไมอ้วน ทุเรียนนะครับทุเรียนเขาจะลูก3 ถึง 5 โลเนาะบางทีใหญ่ถึง6 โล กิ่งเขา เล็กๆอย่างเงี้ย เขาไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้หรอกครับ ถ้าเขาโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกิ่งเขาจะล้าแล้วก็หัก เพราะว่า ช่วงหน้าแล้งก็จะมีพายุฤดูร้อนเนาะ ลมกระโชกแรงทำให้ ทุเรียน ลูกใหญ่ๆ กิ่งหักได้อ่ะพี่น้องมาดู นี่เชือกน้าช้างคือเชือกโยงนะครับเราจะปล่อยไว้ข้างล่างเลยนี่ครับพี่น้องครับผม นี่ ทุกคนเห็นไหมเราก็จะผูกไว้กับต้นก่อนอันไหนที่เราไม่ใช้นะพี่น้อง อย่างตัวอย่างตรงเนี้ย ที่น้าช้างผูกไว้แล้วนะ ผูกปลายไว้แล้วดูนี่ เราจะมีไม้สมมุติว่าเชือกเราไปอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เอาไม้เกี่ยวเชือกเราขึ้นมา ปั๊บ ให้เราจับได้อย่างนี้ครับ เราต้องผูก ตรงนี้ ผูกปลายกิ่ง ลูกทุเรียนอยู่อย่างนี้เราต้องผูกถัดไปนิดนึงนะครับผูกย้อนขึ้นไปหาปลายกิ่งนะเพื่อจะทำให้ กิ่งมันแข็งแรงเห็นไหมครับนี่ครับอันนี้แค่ดึงเฉยๆนะครับเราผูกเสร็จแล้ว <coughs> อ่ะ มาดูตรงนี้พี่น้อง เอาผูกเสร็จแล้วเราก็เอาปลายเชือกเนี่ย พุบ พุบ โอ้มีร่วงด้วย <laughs> มีร่วงด้วยนะครับ นี่ขนาด นี่นะครับ ไปเชือกนะ ขึ้นมาเพิ่ม กอดรักก็กอดไม่รักก็กอดนะครับพี่น้องนี่ดึงขึ้นมาเลย ดึงนี่ดูก่อนดูก่อนนี่อย่างนะครับ นี่มือกล้องดู ปลายกิ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเราดึงให้มันขึ้นมาปึ๊บให้มันแข็งแรงขึ้นครับเห็นไหมครับมันแข็งแรงขึ้นเวลาเราผูกเราก็ผูก ปึ๊บตามสไตล์ใครสไตล์มันเลยพี่น้อง แต่น้าช้างผูกให้มันอยู่นะครับ บางคนก็จะมีวิธีเพลินผูกเยอะแยะครับ แถวสวนแถวนี้นะครับพี่น้อง แต่น้าช้างเอาประมาณนี้นี่ครับ ผลของการโยงทุเรียนนะครับผม เรามาดูทีนี้ เรามาดูกันครับ อ่ะมาดูผมโยงเสร็จนะครับกิ่งเนี้ย อันนั้น นี่คือเสร็จแล้ว เนี่ย อุ้ยร่วงเลยพี่น้อง นี่นะ นี่เราเดินได้เลยพี่น้อง มันจะแข็งแรงขึ้นครับ สามารถเราจะเดินได้เนี่ยกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย สามารถนี่เลยเอาเท้าไปถึงนี่ก็ได้ นะ แต่ว่าเราต้องจับเอามือจับหน่อยสัญชาตญาณคนเราก็ต้อง เท้าเหยียบมือจับนะครับ อย่าประมาทนะพี่น้องนะ เวลาขึ้นต้นไม้อย่าประมาทเด็ดขาดน้าช้างบอกหลายครั้งแล้วนะครับ ทุกคน ปึ๊บ นี่ อย่าง ลูกอย่างนี้นะ เจ้าของสวนนะครับผมแม่บ้านเจ้าของสวนเขาบอกว่าปล่อยไว้ก่อนนะ แต่ผมบอกว่า มันร่วงแน่นอน อ่ะ กิ่งนี้เวลาเราโยงนะพี่น้องเราต้องโยงจากกิ่งนี้ดึงเข้าหากิ่งนี้ เดี๋ยวน้าช้างสมมุติให้ดูเลยแล้วกัน ทำงานก็ไม่ได้ ออก YouTube เท่าไหร่เนาะไม่ได้ออกช่องไม่ได้ออก Facebook เท่าไหร่ เพราะทำงานมันก็เหนื่อยครับ แค่จะพูดเฉยๆก็ยังไม่อยากจะพูดเลยมันเหนื่อยนะ เพิ่งเดินทางนั่งเครื่องมาจากกรุงเทพมาถึงจันทบุรี นะเพิ่งมาถึงก็เลย ขึ้นมาต้นเลยขึ้นต้น เพื่อทำการ อะไร ทำงานให้ของเราให้มันเสร็จนะ ส่วนเล็กๆน้อยๆไม่ต้องจ้างเขาดีกว่าทำเองนะครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวตามแม่บ้านเจ้าของสวนไปดูข้างล่างเลยนะพี่น้องเดี๋ยวผมขอเวลาทำงานก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย เจอกันใหม่ทุกคน ครับทุกคนมาดูนะครับทุเรียนที่มันร่วงลงมานะครับ ให้แม่บ้านเจ้าของสวนเขา ตัดดูว่าทุเรียน มีเม็ดหรือยังหรือว่าสร้างพูหรือยังนะครับแต่สร้างพูนะเขาคงไม่สร้างหรอกครับแต่ว่าเม็ดเนี่ยผมว่าเขาสร้างแล้วแหละอ่ะมาดูเลยครับ นี่ครับตัดมาแล้วจะมีทุเรียนสร้างเม็ดแล้วนะทุกคนนะ นี่เราจะรู้เลยว่าเขาจะมีพูกี่พูนะทุกคนนะ เนี่ยทุเรียนประมาณนี้นะครับผมก็มีพูแล้วนะทุกคนนะ ครับทุเรียนปีนี้นะทุกคนอากาศร้อนจัดเลยนะทุกคนแล้วก็บางวันก็มีฝนด้วยนะทุกคนนะไม่รู้ว่าทุเรียนจะอยู่บนต้นจนแก่ จนแก่จนเราเก็บเกี่ยวอ่ะไม่รู้ว่าจะเหลือเยอะหรือเปล่านะทุกคนนะ เพราะว่าทุกวันนี้มันร่วงเหลือเกินทุกคน คอยติดตามตอนต่อไปแล้วทุกคนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้น้าช้างด้วยนะทุกคนนะน้าช้างหัวโปกก็ขอขอบคุณมากนะทุกคน